สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มากิน สุกี้นำกัน ไปซื้อสุกี้มา วงหนึ่งนี่จ้ะ โอ้เมืองห่านเวทีข่อย เห็นบ่พี่น้อง เห็นเวทีข่อยบ่ เห็นแล้วข่อยเอาออก มาเด้อมาเด้อ ชิมมันก่อน ใส่เบิดนี่ล่ะ <laughs> มาค่ะพี่น้องค่ะกินนำกัน สุกี้รวมบ่ สี่สิบบาท สี่สิบบาท มื้ออื่นที่เฮ็ดนั่นสู่ตาหน่อยกินเฮ็ดราดหน้า สู่ตาหน่อยกิน คิดอยากกินแหมพี่น้อง ราดหน้า อีแซ่บ อืม อันนี้ อันนี้ยังบ่แซ่บยังบ่โอเค อืม ต้มผักใส่เส้น นั่งกินอยู่ข้างบ้าน ต้นบักหุ่งข่อยงามแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า ที่ไปเอาผักอีเลิศมาปลูก อืม เฮ็ดหยังแน่ๆเบาเสียงแน่ เบาเสียง แม่จ๋าไปเอาน้ำให้แม่จะขวดแน่ ขวดหนึ่ง ค่ะ
หนึ่งเดียวเหรอ
ใช่ค่ะน้ำเย็น
หนึ่งสองสาม สอง สามเหรอ
อืม
สอง
น้ำเย็นนะคะ ปิดตู้เย็นด้วยนะ เสียนหลายพวก
ก็ได้ไปไป
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะป้าป้านานาด้วยป้าป้านานาไม่เห็น <laughs> อะไร
ไม่เป็นตั้งอะไรอยู่ตรงนั้น
หืม
ไม่ต้องอะไรอยู่ตรงนั้น
ทำไม แม่ไปนั่งทำอะไรอยู่ตรงนั้น
เพราะว่าแม่ เพราะว่าแม่
หืม
เป็นปู พยายาม พยายามมาค่ะ มา
หากินหมู กุ้งได้ตัวหนึ่ง ยุงบ่
ไม่ใช่
ยุงหลายหลายหลาย เข้าไปในบ้านว่างนึงนี่เพิ่นให้อันนั้นอีกอะเพิ่นให้ข้าวต้มอีกอะ <laughs> ข้าวต้มไว้ค่ะเพิ่นไปซอยงานมาเพิ่นก็เลยแบ่งให้แม่เทพแบ่งให้ข้อยย้านแต่ยุงเด้อนี่เดี๋ยวนี้เปิดพัดลมให้แดดฝนเฮ็ดเวียกแล้วเบิดแล้วเฮ็ดเวียกแล้วเบิดแล้วจ้ะเหลือแต่อั่นหุงข้าวหุงข้าวแล้วก็สิมื้อแลงว่าสิทอดไส้กรอกผู้ใดอยากได้ไส้กรอกก็สั่งได้เด้อพี่น้องเด้อเนื้อแดดเดียวหมูแดดเดียวก็ขายจ้าปลาส้มปลาร้าสับส้มงัวแหนมอ่าไส้กรอกนะคะพี่น้องปลาปลาแห้งขายคือเก่าเด้อจ้าพี่น้องจ๋าพี่น้องสนใจก็สั่งได้จ้าศูนย์เก้าสองแปดสามแปดสามหนึ่งแปดห้าไอ้ไลน์อัน ไอ ดี กับอันเดียวกันนี่ละค่ะเพิ่มเบอร์เข้าไปอันไลน์เพจกระเด้งขึ้นรถนะคะพี่น้องถ้าพี่น้องอยากได้พี่น้องก็สั่งได้เด้อจ้าซื้อได้จ้ะให้มีรายได้แน่ <laughs> อะไรนี่นี่เพิ่นเล่นเพิ่นพาเพิ่นไปซื้อขนมมาเพิ่นนอนตื่นขึ้นกินข้าวป้อนข้าวแล้วก็เลยเพิ่นเลยว่าเพิ่นอยากกินขนมแม่น้องน้องอยากกินขนมพาน้องไปซื้อขนมแหน่ซั่นเพชรก็เลยพาเพิ่นไปซื้อขนมซื้อขนมมาได้ได้ขนมมายี่สิบบาทแต่ว่าเพิ่นกินกินข้าวกินนั่นไปแล้ว
แม่ขนมนี่น้ำแม่ใจนะ
จ้า ก็เลยเปิดพัดลมให้ให้อยู่มามามาแม่แกะให้เอามาพี่ก็เลยเปิดพัดลมให้ให้อยู่หม้องพัดลมบ่อยู่หม้องพัดลมบ่ได้เด้พี่น้องอันอันนั้นอันอิหยังยุงหลายหลายแม่นบ่นี่เอ้ยเอ้ยอย่าเฮ็ดเบิ่งเบิ่งอันนั้นข่อย
แม่ไม่ใจหนู
<laughs> ข่อยว่าสิเอาเผาถิ่มแต่หน่อยแล้วบ่ให้ข่อยเผาถิ่มอันอิหยังอันผ้าถูบ้านที่บ่ใช้แล้วแหม
พูดดิ อีปี ปุนีอีปีอีปีอีปี
สวนครัว เดี๋ยวให้มันนี่จักหน่อยก่อนเสียน
ปุนีอีปีอีปีเด็กน้อยปุย
เสียนเอาฝุ่นเอานั่นมาใส่ให้มันใหญ่กว่านี้จักหน่อยก่อน
แม่ ปุนีอีปีหนู
หืม
ปุนีอีปีหนู
อ๋อกินปูอัด กินกินปู
แม่
จ้า
ปุนีอีปีหนู
ปูนี่อิปปี้อิปปี้อิปปี้
ขนม
ไปพี่น้องจ้าไปก่อนได้อจ้าสวัสดีจ้า
แม่ค่ะผมมา